44 เว็บอันตรายเลียนแบบลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันย้ำห้ามส่ง OTP ให้เด็ดขาดบก.ปอท.โพสต์เตือนอย่าหลงคลิก 44 เว็บไซต์เลียนแบบเราไม่ทิ้งกันหลอกลวงย้ำห้ามส่ง OTP ให้เด็ดขาด เพราะเป็นสิ่งที่คนร้ายต้องการมากที่สุดเมื่อเวลา 11 นาฬิกา วันที่ 29 มีนาคมเพจ Facebook กองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบก.ปอท.เพจ Anti Fake News Center Thailand เพจธนาคารกรุงไทย และเว็บไซต์ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 หรือสบค.ได้โพสต์เตือน 44 เว็บไซต์ที่เลียนแบบชื่อ www เราไม่ทิ้งกัน .com ที่เปิดสำหรับลูกจ้างและผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 ลงทะเบียนเข้ารับเงินเยียวยา 5,000 บาทนาน 3 เดือนว่าอย่าคลิกหรือส่งต่อให้ใครเด็ดขาดออมสินเปิดเว็บลงทะเบียนเงินกู้ฉุกเฉินช่วยอาชีพ ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ลงทะเบียนคืนเงินประกันไฟฟ้ากฟผ.เริ่มทยอยจ่ายเงินเริ่มวันนี้ 31 มีนาคม 63 สิริพงษ์ สลักเงินเดือนสส3เดือนต้านโควิด-19 ดูแลชาวหนองจอกซึ่งเว็บไซต์เหล่านี้อาจเป็นช่องให้มิจฉาชีพหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลบัญชีธนาคาร Username Password โดยขอรหัส OTP หรือ One Time Password คือชุดรหัสผ่านใช้ครั้งเดียวที่ระบบสร้างขึ้นเพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งระบบจะส่งไปยัง SMS หรืออีเมลหรือแอปพลิเคชัน เพื่อใช้ตรวจสอบและยืนยันการเป็นเจ้าของบัญชี จะมีอายุการใช้งานระยะสั้นๆไม่กี่นาทีหากครบกำหนดระยะเวลาแล้วจะไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก ดังนั้นอย่าส่งรหัส OTP ให้ผู้อื่นเป็นอันขาดทั้งนี้ ในการกรอกข้อมูลต่างๆแนะนำให้พิมพ์ด้วยตนเองสะกดพยัญชนะสวรรณยุกต์ให้ถูกต้องส่วนข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญเช่นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลขประจำตัวประชาชนหมายเลขโทรศัพท์ ห้ามนำไปให้ผู้อื่นที่ไม่รู้จักเพราะข้อมูลเหล่านี้สามารถนำไปสวมรอยทำธุรกรรมอื่นได้ และข้อมูลสำคัญอีกอย่างคือ ข้อมูลด้านหลังบัตรประชาชน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆที่ใช้ยืนยันตัวตนควบคู่กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้ง 13 หลักเช่น อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง e-Wallet ด้านพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองผู้บังคับการปอท.เผยว่าเรื่อง 44 เว็บไซต์ที่เลียนแบบชื่อ www เราไม่ทิ้งกัน .com ที่เปิดสำหรับลูกจ้างและผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ลงทะเบียนเข้ารับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้นพลตำรวจตรีไพบูลย์น้อยหุ่นผู้บังคับการปอท.ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคและฝ่ายสืบสวนสืบหาข้อมูลและต้นตอผู้ทำเว็บไซต์ปลอมทั้งหมดเพื่อดำเนินการทางกฎหมายฝากเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อเว็บไซต์ปลอมและเฟกนิวส์ ให้ติดตามข่าวสารและข้อเท็จจริงได้เว็บไซต์ที่เป็นทางการและตรวจสอบที่มาที่ไปได้รวมถึงใช้วิจารณญาณก่อนกระทำการใดๆบนโลกออนไลน์ด้วย